โอเค ก็ขอกราบสวัสดียามดึกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสร้างซอง True Money Wallet แจกกันนะครับ มูลค่า สามสิบ บาทด้วยกันเนาะ แล้วก็จะมารีวิวเรื่องเอ่อแอปที่ใช้ในการหาเงินเข้า True Money Wallet ด้วยเนาะ กรณีที่แบบว่าเอ่อเรากดรับซอง True Money Wallet ตรงนี้ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวจำนวนตรงนี้ผมจะแจกเป็น ยี่สิบ คนละกันนะ เดี๋ยวซองตรงนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สำหรับแอปในการหาเงินเข้า True Money Wallet ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแอป Happy Kang หรือว่า Happy Dummy อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถหาเป็นเจ้าตัวบัตร True นะครับ แล้วก็เอารหัสเนี่ยไปเติมเข้าในแอป True Money Wallet ได้นะครับ แต่ว่าการเอารหัสไปกรอกตรงนี้เนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะมีวิธีการหาเงินจากแอปนี้ยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มต้นสำหรับคนที่จะดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็สามารถกดจากลิงก์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะ มันจะเด้งไปที่เจ้าตัว Play Store นะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้เลยนะครับ จากนั้นก็พอเราเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้เจ้าตัว Facebook นะครับในการล็อกอินเข้ามาใช้งานในแอปนี้นะครับอ่าจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะขอแนะนำตรงนี้ก่อนเลยนะครับ มันจะมีจำนวนเหรียญทั้งหมด สาม อันตรงนี้นะครับน่านี่สามอันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเหรียญ coin ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับ ภายในแอปด้วยกันเนาะ แล้วก็เจ้าตัวเพชรตรงนี้ก็ใช้ในการแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ แล้วก็เหรียญ coin ตรงนี้ก็ใช้ในการถอนเป็นเจ้าบัตร True Money Wallet นั่นเองนะครับ คราวนี้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ การที่เราจะรับในส่วนของเจ้าตัว coin ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะได้ในจากการกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับไป สองร้อย coin เนาะ ซึ่งการกรอกรหัสก็สามารถทำตามได้ดังนี้เลยนะครับ
จากนั้นก็ให้เรากดไปตรงคำว่าผูกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยก็มันจะขึ้นหน้าการให้เราเนี่ยใส่รหัสเชิญลงไปนะครับ โดยรหัสเชิญของผมเนี่ยก็คือจะเป็น วี อาร์ เจ เจ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ วี อาร์ เจ เจ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับสำหรับคนที่ใส่เนี่ยก็จะได้รับไปเลยนะครับ สองร้อย coin ด้วยกันเนาะ จากนั้นก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ
หลังจากที่เรากรอกรหัสเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการหา True Money เนาะวันละเอ่อสามสิบ บาทขั้นต่ำทุกวันนะครับ ก็ให้เรามาที่ฟังก์ชันการจัดอันดับตรงนี้นะครับ เราจิ้มเข้าไปเลย เราจะเห็นนี่นะครับ กิจกรรมนี้อยู่นะ เป็นกิจกรรมการจัดอันดับการเล่นนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปเนาะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเล่นติดอันดับที่หนึ่งเนี่ย เราจะได้บัตรทรูสามร้อยนะครับ อันดับสองก็ได้บัตรทรูหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนอันดับสามเนี่ยอันดับสามถึงอันดับที่สิบเนี่ยก็จะได้เป็น coin นะครับ ซึ่งเจ้าตัว coin สาม สาม เอ่อ ตั้งแต่อันดับที่สามจนถึงอันดับที่สิบตรงนี้นะครับ ก็เอาไปสะสมให้ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin นะ ก็เพื่อใช้ในการแลกเจ้าตัวบัตร True Money มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้นะครับ ตัวอันดับสามตรงนี้เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ อันดับสี่ถึงห้าก็ได้อยู่ที่ ห้าพัน เนอะ แล้วก็อันดับหกถึงสิบก็จะได้อยู่ที่ สามพัน นั่นเองนะครับ คราวนี้ในการเล่นนะครับ ในการจัดอันดับนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเข้าไปเล่นในห้องห้องเกมพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบผมแนะนำก็จะเป็นแบบไอการเล่นแข่งตรงนี้แล้วกันนะจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็แอปนี้เนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินในการเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถ เอา coin เอาเหรียญตรงนี้นะครับ ไปใช้ในการเล่นได้นะครับ ในห้องเกมที่มีชื่อว่าการแข่งแข่งตรงนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ในการเล่นเนี่ยก็คือเวลาที่มีการชนะหรือว่าจบรอบการเล่นแล้วนะครับ อันดับของเราก็จะมาขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไออันดับตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการเล่นนะครับ สมมติว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยที่เขาเล่นไป ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รอบเนี่ยก็ มีการแบบชนะ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รอบหรือว่าแพ้ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ รอบนะครับ ก็จะรวมๆมันอยู่ในนี้เนาะแค่เราเข้าไปเล่นให้มันจบรอบนะครับ มันก็จะนับเป็นหนึ่งนั่นเอง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ หลังจากที่เราเก็บ coin ได้แล้วนะครับ มันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมาสะสมอยู่ตรงนี้เนาะ คราวนี้ในการแลกก็ให้เรากดไปตรงรูป coin ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราเข้ามาที่ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แลกค่าโทรตรงนี้เนาะ ก็คือบัตร True Money ก็จะอยู่ในนี้เช่นกันนะครับ ก็ให้เราจิ้มไปได้เลยนะครับ ในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมี สาม แบบนะครับ เป็นเติมเงินมือถือนะครับแล้ว บัตร True Money แล้วก็การแลกของรางวัลด้วยกันนะ ก็ถ้าเกิดเป็นที่นิยมสุดก็จะเป็นเจ้าตัวบัตร True Money ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ลองเข้าไปดูเนาะ ก็จะมีมันจะมีบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บัตร สามร้อย แล้วก็บัตร ห้าร้อย ด้วยกัน คราวนี้เราจะอาจจะสงสัยว่าบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยต้องใช้แต้มแรกหรือว่าใช้ coin แรกเท่าไหร่นะครับ ก็คือแอปนี้เนี่ย ทุกๆ หนึ่งหมื่น coin นะครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น นะครับ ทุกๆ หนึ่งหมื่น coin เนาะก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย บาทด้วยกันนะครับ อ่า จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดเราจะแลกบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ coin อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราเห็นว่ามันขึ้นสีเทาๆแบบนี้นะครับ แสดงว่าบัตรมันหมดแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย ทางแอปเขาจะเติมบัตรให้เราทุกๆ สิบ โมงของทุกวันนะครับ ใครที่มีในส่วนของเจ้าตัว coin ตรงนี้นะครับ ที่ครบขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน coin แล้วก็สามารถ เข้ามาตอน สิบ โมงเพื่อมาแลกรับได้เลยนะครับ เพราะว่าบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยค่อนข้างจะหมดเร็วเนาะ เพราะว่าหลายคนก็สะสมครบแล้วก็เอามาแลกกันนะครับ พอเราแลกเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรานะครับมาดูที่เมนูคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันจะได้เป็นรหัสบัตร True มานะครับ เพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาไม่ได้โอนเป็น True Money ไปให้เรานะ ก็ให้เรากดไปที่บันทึกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวบัตร True Money ที่เราแลกปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวรหัสบัตร True ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแลกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะว่ามันจะมีวิธีแลกยังไงนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการคัดลอกรหัสตรงนี้ไว้นะครับ อ่าทำการคัดลอกไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเปิดเข้ามาในเจ้าตัวแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็ให้เรากดไปตรงคำว่าเติมเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะครับให้เราจิ้มไปเลย จากนั้นรอสักครู่นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยมาเลือกตรงคำว่าบัตรเติมเงิน True Money ตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็ ให้เราวางรหัสสิบสี่หลักที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับให้เราวางลงไปเลยเนาะจากนั้นก็ให้เรากดถัดไปตรงนี้นะครับ ก็กดไปได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นรหัสบัตร True Money นะครับที่เราเอามากรอกเนาะก็กดยืนยันไปนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาเลยขึ้นรหัสไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับอ่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการกรอกแล้วก็ ที่สำคัญนะเออผมจะลืมผมผมลืมบอกไปว่าเจ้าตัวรหัสบัตร True Money ตรงนี้เนี่ยที่เราเอามากรอกนะครับเราจะเสียค่าธรรมเนียมการเติมอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสมมติเราเติม หนึ่งพัน บาทเราก็จะถูกหักไป สองร้อยห้าสิบ นะครับถือว่า เยอะมากๆเนาะหรือว่าใครจะเอาไปขายต่อให้แบบพวก ที่เอาไปเติมเกมเนี่ยก็อาจจะขายบัตรห้าร้อยในราคาสี่ร้อยห้าสิบหรือว่าสี่ร้อยอันนี้ก็อาจจะมีคนซื้อนะครับแล้วก็เราอาจจะโดนหักน้อยกว่าจากทางแอปหักนะครับแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเนอะเพราะว่าการที่เราเอาบัตรไปขายเนี่ยก็คือเราต้องส่งบัตรให้เขาก่อนนะครับเราถึงจะได้เงินเนาะแนะนำว่าเอามาเติมผ่านแอป True Money ตรงนี้เนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับซอง True Money Wallet นะครับก็สามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปไปรับได้เลยนะครับนี่ผมจะสร้างประวัติซองไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกลิงก์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวการรับนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะรับซองยังไงนะครับเพราะว่าหลายคนก็สงสัยแล้วก็รับซองไม่ถูกนะครับเดี๋ยวก็มาจะตอบจะมาตอบในคลิปนี้เลยกันเลยละกันนะครับว่ามันรับยังไงเนาะ สำหรับการรับบัตรเอ่อเจ้าตัว True Money Wallet ที่ผมแจกใช่ไหมเวลาที่เราเข้ามาดูคลิปนะครับอันนี้ให้เรากดมาตรงนี้นะครับเพื่อเข้าไปดูใน Description นะคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันขึ้น give true money wallet dot com ตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปในลิงก์ตรงนี้เพื่อรับได้เลยนะเราสามารถกดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นสอเนอหน้าตามาประมาณนี้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยทำการกรอกเบอร์เข้าไปเนอะแล้วก็กดเลือกซองแล้วก็รับ True Money Wallet ไปใช้กันนะครับส่วนถ้าเกิดมันขึ้นว่าซองหมดแล้วตรงนี้นะครับแสดงว่ามันมีจำนวนคนนะครับมามากดครบโควต้าที่ผมสร้างไว้แล้วนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิด อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือแบบว่า เรากดไปนะครับสมมติว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลองทำแบบที่สองให้ดูแล้วกันนะครับ กรณีที่เรากดแบบว่าผมแจก True Money Wallet ใช่ไหม แล้วมัน ขึ้นมาเป็นคลิปอื่นนะครับนี่สมมติว่าเรากดมานะแล้วก็ให้เรากดมาที่ Description ตรงนี้ก่อนนะครับพอเรากดมาแล้วเนี่ยสมมุติว่ามันไม่ได้ขึ้นซอง True Money Wallet เลยนะครับก็ให้เราเนี่ย กดไปตามลิงก์ได้เลยนะครับเหมือนอันนี้เนี่ยผมบอกว่ามูลค่า ยี่สิบห้า บาทใช่ไหมวางลิงก์ตอนสองทุ่มนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราอาจจะลงก่อนนะครับแล้วก็วางลิงก์อีกทีตอนสองทุ่มในคลิปที่ผมแปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับก็ให้เรากดจากลิงก์ไปได้เลยนะครับพอเรากดจากลิงก์ไปแล้วเนี่ยมันจะเด้งไปที่คลิปอัตโนมัตินะครับทุกคนคราวนี้ให้เรานะครับให้เราเนาะ กดเหมือนเดิมนะกดกดเหมือนเดิมตรงนี้กดลงมาเลยนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมี give true money wallet dot com อยู่อันนี้แหละคือลิงก์สองที่ผมเอามาวางไว้นะครับถ้าเกิด มันขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากดไปได้เลยนะครับ เพื่อกรอกเบอร์รับ True Money Wallet เช่นเดียวกันนะครับอ่าแต่ว่านี้เนี่ย ซองก็หมดอายุแล้วนะครับ เพราะว่ามีจำนวนคนกรอกครบเรียบร้อยแล้วนะครับ มูลค่า ยี่สิบห้า บาทด้วยกันอ่าสำหรับการรับซอง True Money Wallet ของช่องเราก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับซองในคืนนี้มูลค่า สามสิบ นะครับ ก็สามารถทำตามวิธีที่สองได้เลยนะครับ นั่นก็คือกดจากลิงก์นะครับ มันจะเด้งไปอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ แล้วก็กดลงมาดูใน Description นะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ซองนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกเบอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีซองให้เราเลือกเนาะ แล้วก็ไปเลือกซองรับได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จำกัดรู้สึกจะอยู่ที่ ยี่สิบ คนนะครับ ก็มารับกันได้เนาะ ตรงนี้ผมจะขอไม่กดเข้าไปรับให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์นั่นเอง วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ สวัสดีครับ